นะครับวันนี้เราก็จะมาตามแนวทางนะครับ ผมมาดามไผ่นะครับ ก็คือว่าน้องชื่อว่าเป็นฉายาน้องมาดามไผ่นะครับ น้องก็คือว่า
ย่ามไหนแม่นย่ามนั้น
จะไปเสี่ยงโชคให้นะครับ ผมก็คือว่าน้องนี่ถูกมาแล้ว9งวดซ้อนนะครับ FC ครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ ผมแนวทางของมาดามไผ่นะครับ ผม เป็นน้องจะเสี่ยงให้เป็นรายวัน หรือว่าเป็นรัฐบาลนะครับ ผมเดี๋ยวเราไปดูรับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับ FC ครับ นี่ครับผมกำลังเดินตามน้องมาดามไปนะครับ FC ครับ นี่ครับ บรรยากาศที่วัดสระมณีนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นนะครับ FC ครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ นี่ครับผมบรรยากาศแบบสดๆนะครับ ผม ครับสวยงามนะครับ FC
กำลังใจอยู่ทางบ้านด้วยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
นะครับนี่ครับก็เดินตามมาดามไผ่มาแล้วนะครับ คือว่าน้องจะมีคนมีเซนส์เป็นคนมีเซนส์นะครับ ก็คือว่าขอ ก็คือขอก็คือออกนะครับ FC ครับ
โอ้น้องมาดาม
น้องมาดามนะครับ ผมนั่นนะครับอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ
น้องก็สิขอรายวันให้เนาะค่ะ
ปิดครับปิดกล้องปิดกล้อง
ขออนุญาตเด้อปู่
มาดาม
แนวทาง ไปตั้งเกิดไม่ยืนเนี่ยนะครับเนาะ
ยามาดามน้อย
มาดามน้อย ผมมาดามเขาให้จุดถูก
เดี๋ยวให้มาดามจุดธูปกัน
ไฟบ่ลูก เดี๋ยวแป๊บนึง
จุดตะกี้
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยว
มาดาม
อ่ะนี่
มาดามไทย
หนู มีไหม
เป็นผู้ปวดนะครับเนาะ
อืม
อยู่ใต้ต้นโพของวัดสระมณีครับผมผู้ใดอยากมาเที่ยวมา จะมาได้เลยครับผม
ไม่ได้ว่าหวยลาว
ครับมีไปต่างประเทศได้นะครับผม หรือว่าใครอยากจะไปรัฐบาลก็ได้นะฮะ
ใช่ครับผม
สามารถไปได้เหมือนกัน นะครับเนาะ
น้องมาดามเป็นคนมีเส้นนะพี่น้อง
มาดามเขาดูครับผมมาดามกับกันได้เราเป็นสิแต่งตัวล่ำถวายครับ สุเทีย 9 งวดซ้อนนะครับ เรางวดซ้อนย่ำเดี๋ยวก็
น้องว่าคือ
ล่ำถวายครับ ฉายามาดามครับผม
ฉายามาดามน้อย เป็นตัวของว่าคือกัน เจจับลูกปิงปอง สี่ ซอยมาดาม
ตอนนี้มาดามก็นั่งจุดธูปขอปู่เพิ่นครับ ปู่โคตรครับผม ที่วัดสระมณี ครับผม ของเราได้มาปักธูปในกระถาง มาฉันนะครับผม
หายไปแล้วเลยครับ
ตอนนี้จะได้เป็นสายเส้นค่ายนะครับผม เส้นค่าย เราจะมาดามไปตั้งอธิษฐานจิตกันครับ ลูกแรกได้มาแล้ว
ห้า
ห้านะครับ
ห้า
5นะครับผมได้ 5 มาแล้ว
มาแล้วนะครับ
ได้มาแล้วห้านะครับ
ลูกที่สอง
หก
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 ห้าหก
ที่สอง
ลูกที่สองเป็นเลข6นะครับ ลูกที่สาม
เจ็ด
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 7
เจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เลี้ยงเลยนะครับผม
โอ้โหเรียงนะครับ
เลขเลี่ยงตัวน่ะ
ห้าหกเจ็ด
อันนี้ไป
5 6 7 นี่
ได้ทุกอย่างทั้งลาวทั้งไทย
อืม
สาม
สาม
3 นะครับผม
สาม
สองตัวบน
2ตัว
สี่
4ครับผม
สามสี่
3 4
เลี้ยงเลย
เลขเรียงนะครับผม
ห้าหกเจ็ดแล้วก็สามสี่
5 6 7 3
7 แล้วก็ 3 4 เนาะค่ะ
สามารถไปลาวพัฒนา
ครับ
ครับห้า
แล้วก็
อืม
หกเจ็ดสามสี่
ไปสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้ก็เป็น แนวทาง
อันนี้จะให้ไปไหนลูกไปลาวหรือรัฐบาลลูก
ได้ทั้งสองเลยค่ะ
ได้
ไปทั้งสองเลยเอาจบ
อืมได้ทั้งสองอย่าง
อ๋อ
เลยบาท
ครับ มาดาม
5 6 7แล้วก็3 4
ครับ
ถ้าจับนี่คือแม่นเลยใช่ไหมลูก
อืม กี่งวดครับผม ที่ให้มาเนี่ยลูก
ให้เขาถูกกี่งวดครับ
หลายงวดอยู่
อ
โอ้
หลายงวดื
โอ
ม
้
น้องมาดามไผ่นะครับ
หลายงวดอยู่
ครับ น้องมาดามไผ่
น้องมาดามสุดคุณจะมีเส้นเนาะค่ะ ถ้าปู่เขาชอบอะไรลูก
ปู่ครับ
ค่ะ
ปู่ชอบ รำถวายชุดใหญ่หรือเปล่า
ลำถวายชุดใหญ่
อืม
อืม
ชอบลำถวายชุดใหญ่
5 6 7เนาะหลักล่ำเนาะ
5 6 7 5 6 7
แล้วก็ 3 4
กับ3 4
ก็ทำไมน้องจับได้
ไอ้
เลขเรียง
ไอ้6กับ9เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนเพราะมันขีดอยู่บนหัว เลข6อ่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่า
ไม่
จะ6หรือ9ไม่แน่ใจ
6 6 6ค่ะเพราะว่าขีดอยู่ข้างใต้ถ้าเป็นเลข9เขาจะขีดอยู่ใ
6ใช่ไหม
อืม
อื
อืม
ต้ตัวงอ
ม
อืม
อันนี้
ค่ะ
มาดาม
ตั้งแต่ก่อนตอนนั้น พี่เก่งมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว อันเนี้ยครับมันโดนปลวกแล้วมันถล่มลงมา
อืม
อืม
แล้วหนูมาเห็นแล้วหนูก็โทรบอกแม่ หนูก็โทรบอกแม่ว่าอันเพดานปู่มันล้ม
ครับ
แล้วก็ มาเก็บ แม่กับหนูแล้วก็พี่เก่งมาเก็บตรงเนี้ยครับ ทำความสะอาด
ครับ
แล้วแม่ก็บอกให้หนูจับไห
อืม
แล้วหนู มัน ตอนนั้น ถูกรางวัลที่หนึ่งเอ้ยรางวัลที่สองหรือเปล่า
รางวัลที่สอง
รางวัลที่สองเลยเหรอลูกโอ
ครับ
้
โอ้
อ่า
ครับผมคือน้องจับให้รางวัลที่สองเลยนะครับ
น้องเป็นคนจับนะคะโอ้
ครับ
น้องเป็นคนจับงวดนั้นแม่ได้รางวัลที่สอง
ใช้แทน
ครับ5 6 7กับ3 4เนาะ
ครับงวดนี้น้องจับมา
น้องมาดามเนาะ
5 6 7
ครับน้องมาดาม
แล้วก็3 4
ครับ
วันนี้ไปต่างประเทศก็ได้หรือว่าจะไปรัฐบาลไทยเราก็ได้นะครับผม
ครับ
ไปได้หมดเนาะ
ให้น้องถือตัวเลขให้หน่อยได้ไหม
ไปได้หมดเลย ครับ ถ้ามี
เดี๋ยวจ้า
ให้น้องมองไม่เห็นเนาะ
บุญมีวาสนาต่อ
เจ็ดค่ะสอง
เออ
กันก็
จะได้ 43
ปู่ก็อยากจะได้ลำชุดใหญ่ว่าไงครับ
นี่ครับ
ปูเพิ่นมัก
ก็คือดูตัวเลขกันก่อนนะครับ
ให้ล่ำแก้บนแม่นบ่
นี่
อืม
กับ มีผลไม้เก้าอย่างเนาะกับล่ำแก้บนเนาะค่ะปูเพิ่นมัก
อืม
ปู่องค์ด้านกลาง
ผู้องค์นั้นเป็นหยังลูก
ปู่องค์ด้านกลางเป็นปู่ โขนนะ กระเที
โคโคด
ผู้โคตร
ยมบนหู
อื
ปู่โคตร
ม
ลาครับผม
น้องจะสัมผัสปูได้เนาะค่ะเนาะ
น้องจะสัมผัสกับโอ
งวดนี้มันมานเด้อน้องมาดาม
หนูร่วงไหหนูได้อธิษฐานยัง
นี่ละผู้จับรางวัลที่หนึ่งที่สองให้แม่
อ๋อถ้าถูกตัวนี้หนูจะว่าร่ำถวายชุดใหญ่วางสิบ่ค่ะ
5 6 7แล้วก็3 4นะคะ
นะครับ5 6 7และ34นะครับ
ไปได้ทั้งรัฐบาล ราคา ยังก็
ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ลาวค่ะจะอ่านคอมเมนต์ค่ะวัดสามณีค่ะอำเภอหนอง
ครับแนวทางของน้องมาดามจับได้นะครับผม5 6 7และ34นะครับผมให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ FC แคปหน้าจอกันไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ